เอาไหม ไม่เอาเหรอ ทำความผิดเลยชอบอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้ของใคร ใช่ป่ะ ใช่ของบัดดี้ไหม นั่ง บัดดี้นั่งลง เอา นั่ง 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 เอามือมาขอแม่ก่อน ขอก่อน มือมา เร็วๆ ยกขึ้นมา ขาสั้นๆต้องยก ไม่ ไม่ ลักกี้อย่ากวน ตอนนี้กำลังทำโทษบัดดี้อยู่ บัดดี้เอามือมา ขอโทษก่อน เอาอีกข้าง โอเค งั้นเอาไป แม่จะโยนแล้วนะ บัดดี้อ่ะ มันอะไรกันฮะ อย่างนี้เห็นชัดๆเลยเนี่ย เห็นชัดๆเลยอะว่าจะขโมย ฮะ อยากเจอเหรอ เอาไหม ไม่เอา ไม่เอาต้องเป็นเด็กดี นั่ง อยู่ซิ 5 วิ 5 วิให้แม่ดิ นั่งลง นั่ง วันนี้ทำโทษแล้ว นั่ง บัดดี้ บัดดี้เกเรแล้ว แม่บอกให้นั่ง นั่ง ดู ดู ไม่เลียวแม่จะตีนะ หยุดนิ่งๆเลย นิ่งๆเลย นิ่งนะ นิ่งนะ ดูตาแดงแจ๋งเลย เล่นน้ำเกินอ่ะ ฮะ ดูซิจะอยู่ได้กี่นาที ดูซิจะดูดิ ว่าลูกจะได้กี่นาที อย่านะ อย่านะ หันกลับมานะ อย่านะ ดูซิ ดูซิ โดนทำโทษเนี่ย เนี่ย เนี่ย คู่เลย เปี้ยคู่เลย จะพากันไปไหน ฮะ ออกนอกบ้านต้องสวมนะ แมสน่ะมีไหม จะพากันไปไหน มีแมสบ้างไหมเราอะ ฮะ เราไม่ใส่แมสไม่ได้นะ โดนปรับนะ ไปไหน หยุดเลย